ข้อตกลงกระแทกทรัมป์ จีนบินตรง อินเดีย เปิดด่านปลุกพลังการค้าหลายขั้ว นโยบายภาษีทรัมป์สั่นคลอนการค้าทั่วโลกกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ปลุกเอเชียปั้น สนามการค้ารักษาระบบพหุภาคี ตามกฎเกณฑ์องค์การการค้าโลก ส่งเสริมโลกหลายขั้ว คุ้มครองผลประโยชน์กลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ด้วยสองมหาอำนาจที่ยากจะทัดทาน การพบกันระหว่างหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน และกรรมการกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน กับสุพราหมัณยัม ไจชันการ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินเดีย ณ กรุงนิวเดลี เมื่อวันจันทร์ สิบแปด สิงหาคม เป็นอีกหนึ่งฉากทัศน์ที่โลกต่างจับตาถึงความสัมพันธ์ของจีนกับอินเดีย กลับมาสดใสอีกครั้ง การหารือแบบทวิภาคีได้ผลลัพธ์สร้างสรรค์ และมีอนาคต ไม่ใช่เฉพาะสองชาติ แต่แผ่อานิสงส์ถึงภูมิภาคและโลกทั้งใบ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องถึงยุทธศาสตร์ การพัฒนาความสัมพันธ์จีนอินเดีย ให้เกิดศักยภาพอย่างเต็มที่ สนับสนุนการจัดงานทางการทูต โดยฝ่ายจีนจะสนับสนุนอินเดียในการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมสุดยอดกลุ่มบริกส์ในปี สองพันยี่สิบหก และฝ่ายอินเดียจะสนับสนุนจีนในการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมสุดยอดกลุ่มบริกส์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด รวมถึงจัดการประชุมกลไกระดับสูงจีนอินเดีย ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนครั้งที่สามในอินเดีย ทั้งสองฝ่ายยังตกลงจะกลับมาให้บริการเที่ยวบินตรง ระหว่างแผ่นดินใหญ่ของจีนกับอินเดียโดยเร็วที่สุด ตามข้อตกลงบริการทางอากาศ ฉบับปรับปรุงอำนวยความสะดวกด้านวีซ่าแก่นักท่องเที่ยว นักธุรกิจ สื่อมวลชน และผู้มาเยือนประเภทอื่นๆ ของทั้งสองฝ่าย รวมถึงการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน ระหว่างสองประเทศ ผ่านมาตรการอันเป็นรูปธรรม หวังยังได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี พูดคุยถึงการรักษาสันติภาพและความสุขสงบ ในพื้นที่ชายแดนผ่านการปรึกษาหารืออย่างเป็นมิตร ขยายการเจรจาครอบคลุมพื้นที่ชายแดนทางด้านตะวันออกและตอนกลาง ขณะเดียวกันจะมีการเจรจารอบใหม่เกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกโดยเร็วที่สุด อาจิตโดวาน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอินเดีย กล่าวถึงการหารือในวันอังคารว่า ความสัมพันธ์อินเดียจีนมีแนวโน้มดีขึ้น สองประเทศสามารถทำข้อตกลงทวิภาคีจำนวนมาก สภาพแวดล้อมใหม่ที่เกิดขึ้น ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าหลายด้าน ที่จีนและอินเดียกำลังร่วมมือกัน นเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียโพสต์ข้อความบน X ระบุว่า ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและสร้างสรรค์ ระหว่างอินเดียและจีน จะมีส่วนสำคัญต่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก จีนและอินเดียสองชาติ รวมประชากรกว่า สองจุดแปด พันล้านคน การเปิดกลุ่มบริกส์ที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา มีศักยภาพคานอำนาจกลุ่ม จี เจ็ด ด้วยการสนับสนุนการค้าแบบเงินสกุลท้องถิ่น โดยไม่ต้องกังวลกับค่าเงินเหมือนการอิงดอลลาร์ในอดีต สืบจากข่าวรายงาน